เอาล่ะนักเรียนก็พอแค่นี้ก่อนนะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงคริสต์มาสซะด้วยสิ ก็ขอให้นักเรียนเที่ยวให้สนุกแล้วกันนะ ไม่ว่ามึงจะเที่ยวกับสาวหรือเที่ยวกับใคร มึงก็ควรป้องกันไว้ด้วยนะไอ้เด็กเหี้ย โอเคนะ เดี๋ยวเจอกันหลังปีใหม่เลยแล้วกัน โอเคไหม
โอเคครับ โอเคครับ โอเคครับ
โอเคครับ
โอเคครับ โอเคก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับ หนึ่งหมื่น ซับนะครับ ก็ไม่คิดว่าจะมาไกลขนาดนี้นะครับ ก็ขอบคุณน้องๆมากๆนะที่ช่วยกันกดซับกดไลค์นะ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft ที่ทุกคนรักอีกเช่นเคยนะครับผมวู้โอเคนะครับ ก็วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นคนเดียวนะครับ เพราะว่าผมอยู่ใน mod ศูนย์ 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 ดอท jar ก็แน่นอนนะครับ mod นี้มันเป็น mod ที่ค่อนข้างจะแตกต่างจาก mod อื่นนะครับ เพราะว่า mod นี้นะครับมันจะเป็นผู้เล่นบุคคลที่สองนะครับ ที่เหมือนกับเราเลยนะ เพราะว่าพี่แกนะครับต้องจะเล่นคุณอยู่ โอเค เราได้หินประมาณหนึ่งแล้วนะฮะ โอเคเรามาคราฟอุปกรณ์กันเลยนะฮะ อย่างแรกนะครับก็ต้องเป็น เออเออเอาขวานดีกว่านะครับ ดาบไม่อยาก craft ว่ะ damage แม่งบูดนะครับ ต่อมานะครับก็คือ hammer นะฮะ นี่ มา แกะน้อย เราขออาหารอาหารก่อนนะตอนนี้ เดี๋ยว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 อะไรวะเนี่ย What the f- อันนี้ไม่ใช่ถ้ำธรรมดานะครับ
มันคือถ้ำอะไรเหรอพี่
ถ้ำเฮ้ย หมู่บ้านว่ะ โอ้ อาหาร โอ้โห ตอนแรกกูจะเผาเนื้อละ แต่ตอนนี้ไม่ต้องละ เอาเรื่องว่ะ ตอนนี้ผมมีที่อยู่อาศัยแล้วครับ อืม ทำไมผมรู้สึกแปลกๆวะ อันนี้ผมรู้สึกว่ามันเหมือนจะเป็นเกาะนะครับ มันเหมือนไม่ใช่แบบว่าเป็นพื้นที่ใหญ่ๆอ่ะ นี่กูเกิดบนเกาะแล้วนี่ What the fuck โอเคนะฮะ ผมขอขุดข้าวฟางก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเยอะมากเลยนะ ผมขี้เกียจเผาอาหารนะ เอาง่ายๆนะครับ โอเคเราได้ข้าวฟางมาเยอะมากนะครับนี่แปรรูปเลย จากนั้นก็นี่ คราฟเลยโอ้โห อาหารแบบอิ่มๆเลยน้องๆมา ผมว่าผมจะลงถ้ำซึ่งเป้าหมายหลักของผมอะเหรอ อันนี้ผมไม่รู้ว่ะตอนแรกเป้าหมายจริงๆผมอยากจะฆ่ามันนะครับ แต่คิดไปคิดมา mod นี้มันน่าจะฆ่าไม่ได้นะ ก็เป้าหมายหลักเราจะเผชิญหน้ากับมันนะครับ เออว่ะผมลองอันนี้หน่อยแล้วกัน พิมพ์ทักทายนะครับ Hello ดูสิว่ามันจะทักทายเราหรือเปล่านะฮะ กูนี่ก็บ้าบอนะครับเอเราขุดเหล็กนะครับตอนนี้ เหล็กโคตรพ่อโคตรแม่เยอะ จุกๆเลยครับผม บอกเลยว่าอิ่มอิ่มอิ่มหนำสำราญนะครับโอเคก็แน่นอนครับไอประวัติเจ้าศูนย์ศูนย์เนี่ยผมไม่รู้เรื่องเลยนะครับใครรู้ก็บอกได้นะครับว่าไอตัวนี้ความเป็นมาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับหรือ มันทำมาจากเรื่องอะไรนะฮะถามว่ากลัวไหม คือตอนนี้ก็ไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรมากนะแต่รู้สึกหวาดระแวง เออกลัวแบบว่ามันแบบ พุ่งมาคือเอาจริงๆนะผมก็ไม่ได้เป็นคนกลัวผีหรอกนะครับผมกลัวอะไรแบบว่าเสียงดังๆอ่ะเออมันก็ทุกคนแหละนะครับกลัวสิ่งที่แบบว่ามองไม่เห็นหรือสิ่งที่แบบไม่ได้ตั้งตัวก็มันเป็นปกติของ คนเรานะครับที่จะตกใจอะไรที่ไม่ได้ตั้งตัวนะฮะ โอเคเราคราฟอาวุธเลยนะครับอย่าเพิ่งคราฟอาวุธตอนนี้เราคราฟอาวุธเอ้ยคราฟชุดนี่ หืม perfect เฮ้ยทุกคน กูมีอะไรจะบอกว่ะคือนะตอนนี้ที่ผมกำลังลงถ้ำใช่ไหมผมไม่เจออะไรผิดปกติเลย ใช่ผมไม่เจออะไรเลยซึ่งก็จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะน่าเบื่อมากผมก็เลยรู้สึกว่าตัดข้ามเลยแล้วกัน อันนี้ก็ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเกิดในถ้ำหรือเปล่านะครับซึ่งผมก็พยายามสังเกตนะครับว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับซึ่งผมได้ยินฟ้าผ่าผมคิดว่ามันน่าจะเป็นไอตัวศูนย์ศูนย์นั่นแหละแต่มันอยู่บนดินไงผมก็เลยคิดว่าเออสกิปเลยแล้วกันครับช่วงลงถ้ำเนี่ยก็ผมก็หาแร่ได้เพชรอะไรก็ว่าไปนะครับ
ก็ข้ามเลยแล้วกัน ไป
โอ้ยแม่งกว่าจะขึ้นได้เย็ดเคถือว่าเป็นถ้ำที่โคตรพ่อโคตรแม่ใหญ่นะครับเราก็ ไม่ต้องลงแล้ว โอเคเราขอนอนก่อนนะครับ เรามีพี่โกเลมนะครับเราไม่ต้องกลัว มึงลุกดิ ไอเวน เรามาแย่งที่นอนกู โอเค เราจะ ทำอะไรดีวะ สิ่งที่จะทำเหมือนเหรอ อย่างแรกก็ต้องเผาก่อน ประมาณนี้นะครับ ส่วนเพชรอันเหรอ อาจจะทำโต๊ะ enchant ไงล่ะ ซึ่งตอนนี้กู ไม่มีอ้อย อืม เออครับ อันนี้ได้ดีหว่าลืมไป เคียว ใช่ ที่แบบแรงกว่าดาบหลายเท่าตัวครับแบบนี้ป่าวะ ใช่ แรงกว่าดาบสองเท่าอ่ะ คิดเอา แล้วความเร็วแบบไม่ได้ต่างจากดาบมากนะครับ เดี๋ยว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  อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย สวัสดีครับพี่ ฮัลโหล ตกใจหมด เอาแล้ว พี่แกเริ่มแบบว่า เอ้ย เดี๋ยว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 กูกูกู อะไรครับพี่ พี่ อันนี้เครื่องหมายซาตานนี่หว่า เนี่ยไม้กางเขนอะ เอาแล้ว โอ้โห พี่แกปล่อยของแล้วครับ ใจเย็นนะพี่ พี่ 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 พี่ครับ ผมก็คนเหมือนกับพี่อะพี่ เร็ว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 รีบรีบรีบขุดเสบียง รีบขุดเสบียง ไปเราไปหาอ้อยกันดีกว่านะครับ ผมรู้สึกอยู่ตรงนี้มันไม่ค่อยปลอดภัยแล้วนะครับพี่แกเล่นซะใหญ่โตเลยนะฮะ มา เป้าหมาย อันนี้อาจจะแตกต่างจากคลิปอื่นนะครับ เป้าหมายวันนี้นะครับ ก็คือผจญภัยนะครับ ใช่ เราจะผจญภัยนะครับ เพื่อที่จะตามล่าหาวันพีซนั่นเองนะฮะ โอเค อ้อย มีแค่สองอันอีก ยอดครับ อันนี้เหมือนจะเป็นเกาะอีกฟากหนึ่งนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าจะติดเกาะล้างโง่ๆแล้วนะครับ เออ มันยังมีเกาะใกล้ๆนะฮะ อ่ะ เราคราฟสมุดกันนะฮะ ปับปับ ปับ จากนั้นก็นี่ครับ anvil ครับ anvil นะฮะ แล้วก็ obsidian ครับ นี่ มาแล้วครับ ไอเทมพระเจ้า เราจะ enchant นี่ก่อนนะครับ ลองเชิงก่อน โอเค เราจะผจญภัยเลยละกัน อยากเจอตัวเป็นๆว่ะน้อง โผล่ให้พี่เห็นหน่อยเซ อะไรวะเนี่ย มันป่าเลยวะเนี่ย <laughs> เชดลู ดอกไม้ สวยจัด เก็บหน่อยแล้วกัน นะครับ เผื่อเอาไว้จีบสาว น้องๆก็ถ้าอยากจีบสาวนะครับ ก็เอาดอกไม้ไปจีบได้เลยนะฮะ เดี๋ยวสาวๆก็บอกมาว่า สเลอ โอ้แถวนี้จะเป็นป่าโอ๊กฮะ มันจะดูไม่ค่อยมีอะไรหรือเปล่าวะ
One year later.
โว้โว้โว้ ที่นี่มันถึงตาจริงๆ เดี๋ยวดิ มีอะไรหรือเปล่า อืม โอ้ สุสานเว้ย มีอะไรเปล่าพี่ โอ้ มีหัวสเกลตันนะครับ ดูเก็บไว้ อุ้ย โทเทมว่ะณตอนนี้ผมก็อยู่ไหนก็ไม่รู้นะฮะ ผมเดินไปจนภัยมาประมาณหนึ่งร้อยชั่วโมงแล้ว ด้วยระยะทางประมาณหนึ่งล้านกิโลเมตร ซึ่งณขณะนี้ผมก็ไม่เจออะไรที่แปลกประหลาดเลยนะครับ หรือเปล่า เฮ้ย เจอหมู่บ้านอีกแล้วอ่ะน้องๆ เอาละครับท่านผู้ชม ครั้งนี้ผมเจอหมู่บ้านที่เหมือนจะใหญ่หรือเปล่า รู้เหมือนกันนะครับ เราก็จะมาลูทของอีกแล้วนะฮะ <laughs> เชี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย มึงหลบไปดิ วอต มา เราขอลองของหน่อยนะครับ เผื่อมันมีอะไรนะ อืม เอาไม่ได้ด้วยวะ ตรงนี้มันมีอะไรวะเนี่ย อืม ทำไมมันแปลกๆวะเนี่ย ลงไปดีวะน้องๆ ตอนแรกก็มีดวงตานะครับ แล้วมันมีอะไรไม่รู้ข้างล่างนะครับ อืม แป๊บหนึ่งนะ ไหนๆและกูจะล่าท้าผีนะครับ มา เป็นทอง เออ มา พี่จะพร้อมแล้ว นี่คือที่สำหรับคนผู้เดียว อย่ากลัวนะ นี่ มีเอโมจิหน้ายิ้มด้วย โอ้โหแล้วมันทำไมมันสโลว์จังวะเนี่ย นี่อะไรวะ เดี๋ยว เออ W R U เอาปากไว้ก่อนนะครับ โอ้โหเมื่อกี้หลุดเลยครับ น้องๆอยู่เป็นเป็นเพื่อนพี่ก่อนนะ โอ้ มึงทาง เขาวงกตเหรอ โหแม่งอึดอัดมากเลยอ่ะ โอ้ย กูมันเล่นเกมผีหรือเกม ชิบ น้องๆอย่ากอจอนะ ใครดูจอเล็กกูขอให้หำเล็กไอเวน อะไร เหี้ยอะไร พ่อ กูว่าอยู่เสียงแจ๊ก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  ใช่ป่ะ วิ่งดิรอพ่อของตาลิบบิ้นหน่อย ว่าอยู่เสียงที่อะไรแต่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  แล้วไงอ่ะตามมาป่ะ ไอ้เหี้ยมาดิไอ้สัตว์กูมีโทเทมนะไอ้เวน ไอ้ เดี๋ยวจะรอดยังไงอ่ะเร็ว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 เหี้ย ไอ้เหี้ยกูกูโง่มา ทุยพูดเหี้ยไม่ถูกแล้วเนี่ย โอ้ยเวนไอ้เหี้ยมันเล่นกับความรู้สึกชิบหาย ว้าเจอทางขึ้นแล้ว โอ้ โอ้ย ไอ้เหี้ยกู ปวดหัวเลย โอ้ย ไอ้แม่ยิ้มเอ้ย กูไม่ลงแล้วนะแต่มันไม่หายด้วยนะกูนอนเลย ไม่ไหวแล้ว โอ้ย โอ้โหตอนนี้กู ล่องเรือมาที่ไหนวะเนี่ยโอ้โหมันกลางมหาสมุทรจริงๆหวังว่าไม่มีเจ้าทะเลจะมางับกูนะครับตอนนี้ผมก็มีพลังผลปีศาจเอ่อโกมุโกมุนะครับก็สามารถยืดได้ทุกอย่างนะครับแม้กระทั่ง
One year later.
โอ้ยแม่งเอ้ย แม่งกว่าจะเจอเกาะ แม่งโคตรนาน เฮ้ย กูเจอละนั่นคือลูฟี่ใช่ไหม ว่าใช่เลย เชี่ยกูเจอลูฟี่ว่ะน้อง ท่านมีอะไรให้แลกไหม ขอบคุณครับที่หลังไม่ต้องนะ อืม มันคืออะไรเหรอ บ้านใครวะ อ๋อเหรอ สวัสดีครับ โอ้โห มันไม่น่าเข้าเลยอะ แต่ก็เอออาจจะเป็นบ้านของคุณลูฟี่ คุณรู้สึกสะพายบ้างไหม สบายพ่อสบายป้ามึงสิ ขอโทษ กูไม่กูไม่ได้ทำอะไรเลยทำไมนะ ไม่ ตอนนี้ก็ถือว่าเดินมาค่อนข้างจะ ไกลมากๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจุดมุ่งหมายกูคืออะไรนะครับ ก็ถือว่า <laughs> ว้า <laughs> คือตอนนี้กูเป็นนักล่าท้าผีแล้วเนี่ยอะไรวะน่ะ ทำไมวิลเลเจอร์เป็นแบบนั้นวะเนี่ย ฮัลโหล เกิดอะไรขึ้นครับ โอ้โห ตอนแรกผมก็จะมาอาศัยแถวนี้นะ แต่ไปไปมามาเออ สุดยอดว่ะ โหบ้านแต่ละบ้านนะครับไม่สมประกอบไปสักนิดนึง จะโดนแดกวะเนี่ย สัญลักษณ์ไม้กางเขนอีกแล้วนะฮะ มา ผมจะลองของ ไป เหมือนจะโดนไอ้นั่นครอบงำหรือเปล่านะหมู่บ้านแห่งนี้ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่เรามา ช่วยนะครับอืมนี่ตามพล็อตหนังสยองขวัญเลย ใช่ไหม มันนิ่งจังวะ ตอบกูที กูมาช่วยพวกมึงแล้ว เออมันนิ่งว่ะ มันนิ่งจัด ทางแม่งนั้น ผม ผมทำอะไรไม่ได้เลยวะ มันต้องรออะไรก่อนวะ อ่ะ หรือยังไงหรืออะไร อ่ะเพื่อน บอกกูที กูทำลายไม้กางเขนนั้นแล้วแต่ไม่ไม่เป็นไรเลยเลย แต่ฉันซี่ เพื่อเซฟชีวิตของนายยายล่า มานี่กูลบหลู่เลย ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอะฮะ หืม หืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาอีกแล้วเหรอ มาดูนะครับ ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะฮะ เราแตะนายแล้วเนี่ยนายนายไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะ ครับนี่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  ผมคิดแล้วออกละ Fuck you เชี่ยอะไร เฮ้ย มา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  มาครั้งสุดท้ายแล้ว ตายเป็นตายวะ มากูจะช่วยหมู่บ้านนี้เองอาจจะช่วยพวกนาย มา เจอกันอีกรอบนะ ทำไมรอบนี้มันไม่เหมือนเดิมวะ โอ้โห ไอ้รอบนี้ข่าววงกดน้องๆครับ อย่ากอจอนะ ดูเป็นเพื่อนผมหน่อย ผมมาตรงนี้มาร์กไว้ก่อน ถ้าตรงไหนไปแล้วก็ อืมมีทางบอกซะด้วย อะไรวะ มีเครื่องใหม่ตกใจงง กูก็งง คือมึงต้องการอะไรจากกูเนี่ย โอ้กูโดนกูโดนกูกูโดนหลอกแล้วนี่ มองไม่เห็นเลยอะ หรือว่ากูโดนหลอกจริงๆวะ เว้ย กูโดนหลอกจริงๆวะ